ครับก็สวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้พามาดูแมคโครกันบ้างไหม อยู่กับรถไถกันสักนานเลยครับช่วงนี้ ฤดูการไถครับ ฤดูการไถหว่าน ก็ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศครับดูแมคโครกันบ้าง อยู่กับทีมงานสกงสุนหรือว่าป๋าสุนนั่นเอง โอ้ ได้งานหมูเลยป๋านี่ โอ้ ป๋าใหญ่ได้งานหมูครับ อืม น่าจะทำเป็นงานรายวันนะครับ เอ่อตอนนี้ก็อยู่ที่หนองระเซซัน อำเภอประโคนชัยครับ ตรงนี้ก็จริงๆแล้วก็จะเป็นแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งของอำเภอประโคนชัยนะน้ำเขาก็จะใสดีมากครับแต่ตอนนี้ ดูอะ เขาดูดออกครับ เขาสูบน้ำออกน่าจะเป็นอาทิตย์เลยทีเดียว <laughs> เพื่อที่จะให้ป๋าสุนลงมาทำงานนี่ครับ เอ่อน่าจะเป็นการ สร้างสะพานการวิ่งออกกำลังกายหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง นะ ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ก็ป๋าสุนมารับงานครับน่าจะเป็นงานรายวัน น่าจะทำรายวันแหละ หนองละเซซันนี่ถือว่านานมากนะครับไม่รู้กี่ปีแล้ว คือผมโตมาผมมาเรียนอยู่ในเมืองก็เจอแล้วครับ น้ำไม่เคยแห้งครับ แต่ตอนนี้วางทุ่น น่าจะมีการจับปลาเกิดขึ้นหรือเปล่า ถือว่าเป็นบ่อน้ำของแห่งหนึ่งของบุคคลชัยเลยนะ ในสมัยนานแล้วแหละ ป๋าสุนกินงานรายวันครับแม่ โอ้ตูดลายนะ ถ้าไม่ระวังก็น่าจะมีตูดลายกันบ้างแหละ ต้องระวังนะนี่ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่าครับนี่ น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โอ้ น่าจะลึกเอาเรื่องอยู่ครับ ดูขอบข้างเขาไม่มีพังเลยนะพี่น้องดูอะ slope ยังไงอย่างนั้นเลยครับ แต่ก็คงจะ slope แนวเดียวกันนี่แหละน่าจะโอ้ จิ้มลงไปนี้น่าจะมีมิดบุ้งกีครับ น่าจะทำเป็นสะพานรอบในนะครับ หรือเปล่า <laughs> อันนี้ป๋าสุนรับผิดชอบเองครับ เปลี่ยนให้คริสไปแล้วเมื่อกี้ เปลี่ยนลูกชายไปแล้วครับให้ลูกชายไปย้ายรถแมคโครอีกคันหนึ่ง โอ้ทำไมตรงนี้มันแคบจังเลย เห็นหลักแดงๆครับแม่แคบมากๆ นี่ครับ ธงธงนี่คือเป็นเขตแดนที่เขาเอ่อถ่ายระดับ เซอร์เวย์ไว้ให้เอ๊ะทำไมมันแคบๆจังเลยอ่ะจะไปได้ไหมเนี่ย เออป๋าสุนตักเกินระดับเขาแล้วนี่ มันแคบครับถ้าไม่เกินมันก็ดินไม่พอแมคโครก็เดินไม่ได้ เดี๋ยวตีลังกาอีก อันนี้เขาน่าจะไม่ได้ขุดนะ น่าจะเอ่อเนี่ยแหละ แค่ทำสะพาน น้องนี่ก็โอ้ถือว่าใหญ่พอสมควรครับ <coughs> ปีนี้งานหลวงป๋าสุน ไม่ห้าวครับไม่เอาไม่ทำ น้ำมันแพง งานหลวงก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันกินยากครับพี่น้อง ปีนี้แกไม่ทำเลยครับ แกวิ่งแต่งานชาวบ้าน แล้วก็ตัวนี้เป็นงานรายวันก็จะสบายใจหน่อย จ่ายทุกวันยิ่งดี <laughs> โอ้ มาใกล้เราแล้ว ถอยออกหน่อยเดี๋ยวคุบเอา โอ้ นี่ครับก็จะเลาะให้พอ แมคโครเดินได้ปั้นจันเดินได้ เพราะว่าเห็นปั้นจันเดินตอกเสาเข็มมาเรื่อยครับ โอ้ เหมาเหมาเลยครับงานนี้ป๋าสุนกินเต็ม สบายสบายครับรายวัน ไม่รู้ว่ารายวันเท่าไหร่นะ แต่แกก็มาทำหลายวันแล้วแหละ ผมมีแต่ผ่านไปผ่านมาไม่ได้แวะดูครับ อู้ โอ้ยโอ้ย โอ้ดินเหนียว เดินหน้าถอยหลังต้องระวังครับมีการตีลังกาเกิดขึ้นง่ายๆเลยนะนี่ เราก็ต้องทำทางเพื่อที่จะให้แมคโครเดินแบบ สบายนะครับ ถ้ามันแคบมากมันก็ยากครับไปยาก เถิบมาเรื่อยครับ ก็จะทำจนรอบนี้ครับ ไม่รู้ตรงถึงตรงสะพานปูนเขาจะทำยังไงนะ น่าจะเจาะออกเลยแหละ ทำมาจากนู่นครับ เหลือแค่จากประมาณมุมนี้แหละมานี่ เออ ดีที่มันไม่ยุบนะนี่ ถ้ามันยุบยุบนี่โอ้อันตรายครับ สไลด์ลงไปนี่ขึ้นไม่ได้เลยนี่ โอ้ร้อนมากเลยอะเหมือนฝนจะมานะตอนเย็นๆ โอ้ ปลาแกเลาะออกซะกว้างเลยอะ โอ้ดูมันปีนนี่นะโอ้โซลูด เออ <laughs> เรียบร้อยป๋าสุน โซลูด <laughs> งานงอกครับ โอ้ตะสุน เรียบร้อย อ๋อ เรียบร้อย โซลุด <laughs> งานงอก โทรคลิปได้จ้ะ ฮะ อ่าคลิปนะ <laughs> เรียบร้อยปลาสุน ปลาคลิปดาเลย <laughs> เดี๋ยวโทรหาเสคริปต์กันครับ อ่ะงานเข้าเลยครับป๋าสุน แม่ พี่น้องเอ้ย ว่าแต่ถึงเวลาเขามืดมาเลยครับฝน ฝนก็จะตก แล้วแมคโครต้องเดินจากนี่ครับไปนู่นครับ ไปขึ้นนู่นนะที่เดียวนะครับ เออทำไมมันเอียงเอียงไปทางนั้นวะ ผมว่างานเข้าแล้วเนี่ย เอาแล้วครับป๋าเริ่มจะแก้กระกายเองแล้ว โอ้ โอ้โห เออ <laughs> งานงอกแล้วครับ โซ่ก็หลุด ฝนก็จะมาเหมือนจะดินสุดๆทางนู้นนะ อันตรายนะครับแบบนี้ แล้วพื้นที่แคบๆแบบนี้ด้วยโอ้ไม่ไหวแล้วมั้งป๋า พอดีกว่า พอก่อน <laughs> ผมกลัว ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับนี่แค่จิ้มดูแค่เนี้ยใกล้ๆเนี่ยมิดมุงกีแล้วอ่ะ ต้องรอเสียคริสมาใส่ครับเสียคริสเพิ่งกลับไปบ้านเมื่อกี้เอง ว่าจะไปย้ายแมคโคร ว่าจะไปย้ายแมคโครก็เลยพอดีโซ่ตกให้กลับมาคืนก่อนครับเพราะว่า เดี๋ยวฝนตกครับมันมืดมาแล้วพี่น้อง มืดรอบเลยรอบเลย ตกแท้ๆ โอ้โหป้าป้า โอ้ยกระสุนผมว่ามันไม่ดีแล้วนี่ พอพอพอสุน ไปแบ้ตะขนเฮ้ย ไปอิงเฮ้ย ไม่เต้นเธอไม่เต้นอันนี้ ใครจะเลี้ยเตอ กูทะร่วงไปนี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะพี่น้อง พอเลยครับจอดดีกว่า เพื่อความปลอดภัยครับเดี๋ยวรอเสียคริสมาใส่ครับ เพราะว่าเขา เขาใส่บ่อย งานเข้า ระเบิดเงี้ยเลยโจ เดินเฉยๆก็หลุดไหม ผมไม่อยากให้แกขยับมากครับกลัวมันยิ่งขยับยิ่ง มันจะเป็นเรื่องใหญ่ครับ ยิ่งเดินไม่ได้ข้างนึงด้วยเนี่ยโอ้งานเข้าเลย
ว่าอันนี้มันแม่แม่เพราะว่า
เออเอ็งยิ่งกึกกึกตู้จึงไปเดินบ้านข้างนู่น มันเดินได้ข้างเดียวมันก็เดินแต่ข้างนั้นก็หันลงหันลงเลยเนาะ เลิกนุยลือสันตู้ สุนเองที่เลิกตะกุยจำเป็นนุยลือสันตู้ ใส่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวให้คริสมาใส่ เอาเดี๋ยวรอให้เสียคริสมาใส่ครับ อันตรายครับแบบนี้บอกเลยอันตรายมากๆ
ว่า
ฮะ
ดูว่าบอลติดใจมวยตี
มือติดมุยก็เธอยังนา มันยืนอยู่ตรงที่อันตรายนะนี่ วาย
ครับอ๋อเนี่ยเรื่องอะไร
เนี่ย เรายิ่งขยับมันจะยิ่งลงมานี่นะ ให้มันใส่โซ่ได้ก่อนให้มันค่อยเดินขึ้นมา
ใส่หน้าบ้าบ่มันวิ่งต้องวิ่ง
นี่อาคริสกี้จะเลย งานเข้าแล้วครับ งานเข้าแล้ว เอาเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ